สบายดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ คลิปนี้ผมจะได้มาเว้าเรื่อง การได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับเนาะสำหรับผมก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ได้รับผลกระทบ อย่างจังจากรอบที่หนึ่งก็ผ่านไปรอบที่สองก็แบบทุลักทุเลนะครับผ่านไปอย่างทุลักทุเล วันนี้รอบสามนะครับเนาะ รอบสามนี่มาแบบล่มบ่เป็นทาครับการเฮ็ดธุรกิจนั่นก็ล่มละลายนะครับเฮ็ดหยังค้าขายหยังก็บ่ได้นะครับต้องกลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้าน อย่างแบบบ่ได้ตั้งใจนะครับ กับอีกหลายๆครอบครัวนะครับอาจจะสิตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันกับผม ก็ให้สู้ๆนะครับเด้ออดทนอดทน สำหรับผมนี่แบกหนี้ก้อนโตกลับ บ้านมาครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีก็ยังมีเถียงนาพอได้อยู่นะครับเนาะอยู่ในเถียงนาครับหาปูหาปลาปลูกผักปลูกหญ้ากินไปครับสู้ๆครับ ขอขอบคุณโควิด สิบเก้า นะครับ ที่เฮ็ดให้ได้กลับมาอยู่บ้าน กลับมาพักผ่อนปรับตัว เนาะเปลี่ยน อันนี้ใหม่ ครับก็ได้กลับมาอยู่แบบบ้านๆอยู่แบบเก่าสมัยตะกี้ครับบ่ต้องดิ้นรนตามสังคมครับที่มีแต่ความ แข่งขันแข่งขันสูงครับ ก็ขอขอบคุณเมืองกรุงเทพที่ให้ที่ทำมาหากิน ได้อยู่ได้มีประสบการณ์ชีวิต ของลูกบ้านนอกผู้หนึ่งนะครับเนาะที่เขาไปอยู่ในกรุงเทพ ก็บ่เป็นหยัง นะครับมันเป็นแบบนี้แต่เราก็ต้องยอมรับสภาพปรับตัวให้ได้นะครับเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสุดท้ายแล้วก็ขอฝากช่องนี้นะครับเด้อ แจ่วบ้านเฮา ช่องแจ่วบ้านเฮาครับก็สบายดีครับ